การดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวสัญชาติลาวและเวียดนาม กลุ่มใบอนุญาตทำงานหมดอายุ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวและเวียดนามต้องเดินทางกลับออกไปนอกราชอาณาจักรเมื่อใบอนุญาตทำงานสิ้นสุดลงหากประสงค์จะกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยนายจ้างสถานประกอบการจะต้องดำเนินการตามระบบ MOU โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ นายจ้างสถานประกอบการสามารถยื่นคำร้องขอนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศโดยเอกสารแบบนจ.2 ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์จะอยู่ที่ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีหนังสือแจ้งความต้องการจ้างส่งให้ประเทศต้นทางผ่านสถานทูตนะครับ ต่อไปประเทศต้นทางรับสมัครคัดเลือกทำสัญญาและจัดทำบัญชีรายชื่อส่งมายังนายจ้างและสถานประกอบการ สำหรับนายจ้างสถานประกอบการนำบัญชีรายชื่อที่ได้รับไปยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมชำระค่าธรรมเนียมและวางเงินหลักประกันซึ่งค่าธรรมเนียมจะต้องจ่าย 1,900 บาทและวางหลักประกันอีก 1,000 บาท คนต่างด้าวเดินทางเข้าประเทศและเข้าอบรมที่ศูนย์แรกรับเข้าทำงานและสิ้นสุดการจ้างและรับใบอนุญาตทำงาน นายจ้างสถานประกอบการนำคนต่างด้าวไปตรวจสุขภาพและซื้อประกันสุขภาพหรือขึ้นทะเบียนประกันสังคม นายจ้างสถานประกอบการนำสำเนาหลักฐานการอนุญาตให้รออยู่ในราชอาณาจักรหรือวีซ่าใบรับรองแพทย์และสัญญาจ้างมายื่นณสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งการดำเนินการต่อใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวทั้งสัญชาติลาวและเวียดนามโดยกลุ่มใบอนุญาตทำงานจะหมดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์หรือจะโทรศัพท์หมายเลข 055 417 016 ต่อ 20 ฉะนั้นแล้วต้องดำเนินการก่อนหมดอายุ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับ